สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามา ดู ว่าเปิดแอร์ เวลาตอนกลางคืนนะครับ1ชั่วโมงจะจ่ายค่าไฟกี่บาท แล้วมิเตอร์จะหมุนไป กี่หน่วยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมจะ ใช้แอร์ตัวนี้ครับขนาด 12,000 BTU นะครับ แอร์ตัวนี้นะครับยี่ห้อซัมซุงนะครับกำลังวัตต์นะครับ 1,074 วัตต์นะครับ กระแสไฟฟ้า 5 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับที่เราจะเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู nameplate ของ แอร์ตัวนี้ก่อนนะครับอยู่กันด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะดู nameplate นะครับของ แอร์นะครับ nameplate จะติดที่ คอยล์ร้อนนะครับ นี่นะครับ ประสิทธิภาพในการทำความเย็นนะครับตัวนี้ 12,000 นะครับ BTU นะครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดแอร์ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแอร์ นะครับ1ชั่วโมงนะครับ ว่ามิเตอร์จะหมุนไปกี่หน่วยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดนะครับ เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ตอนนี้แอร์ผมยังไม่เคยเปิดเลยนะครับวันนี้นะครับ เพิ่งจะเปิดครั้งแรกนะครับ ผมจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่24นะครับ24 องศาเซลเซียสนะครับ เวลาตอนนี้นะครับ 3 ทุ่ม 36 นาทีนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูมิเตอร์กันนะครับ หลังจากที่เราจับเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูมิเตอร์เลยนะครับ มิเตอร์อยู่ที่ตัวเลขนะครับ 7061.9 นะครับเวลา 21.37 นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ คอมเพรสเซอร์กำลังทำงานนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์กำลังทำงานนะครับ นี่นะครับเวลานะครับ ตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าผมเปิดแค่ ไฟแสงสว่างนะครับ หลอดไฟ2หลอดแล้วก็มีตู้เย็นแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายใน1ชั่วโมงนะครับ มิเตอร์เราจะหมุนไปกี่หน่วยนะครับ ค่าไฟเราจะหมดไปกี่บาทนะครับ30 นาทีผ่านไปนะครับ ตัวเลขอยู่ที่ 7062.5 นะครับ คิดเป็นหน่วยก็คือ 0.6 หน่วย นะครับผม สังเกตที่มิเตอร์นะครับ หมุนเร็วมากนะครับ นี่คือหน่วยของ ไฟฟ้านะครับ หลังจากที่ผ่านไป 60 นาทีนะครับ ตัวเลขอยู่ที่ 7063 นะครับ เราก็เอา 7063.2 ตั้งลบด้วย 7061.9 นะครับ เท่ากับ 1.3 หน่วยนั่นเองนะครับ ผ่านไปประมาณ 60 นาทีคิดค่าไฟฟ้านะครับ ก็คือ 1.3 หน่วยนั่นเองนะครับ เราก็เอา 1.3 คูณค่าไฟนะครับ กี่บาทนะครับ อย่าง 5 บาทก็คือ 1.3 คูณ 5 นะครับ เท่ากับ ก็ประมาณ 6.5 บาทต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชม เปิดแอร์ 12,000 BTU อุณหภูมิ 25 องศา ใช้ไฟไป 1.3 หน่วยนะครับ 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ใช้ไฟ 1.3 หน่วยนะครับ ถ้าค่าไฟของท่านนะครับ หน่วยละ 5 บาทนะครับ ก็เอา 1.3 คูณ 5 นะครับ เท่ากับ 6.5 บาทต่อชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม ถ้าเปิดแอร์ 1 ชั่วโมงก็จ่ายค่าไฟ 6.5 บาทนะครับ ถ้าท่านเปิดแอร์ 8 ชั่วโมงนะครับ ก็คูณ 8 ไปนะครับ เท่ากับ 52 บาทต่อวันนะครับ ถ้าเปิด วันหนึ่ง 8 ชั่วโมงก็เท่ากับ 52 บาทนะครับท่านผู้ชม ถ้า 30 วันละครับ ก็เอา 30 คูณ 52 เท่ากับ 1,560 บาท ต่อเดือนเลยนะครับท่านผู้ชม แอร์ครึ่งเดียวนะครับ ค่าไฟหน่วยละ 5 บาทนะครับ ถ้าค่าไฟ 1,560 บาทครับ ต่อแอร์1เครื่องนะครับท่านผู้ชม ที่ผมเปิดแอร์ให้ดูนะครับ ก็คือมี หลอดไฟ 36 วัตต์ 1 หลอด แล้วก็ 18 วัตต์ 1 หลอด แล้วก็ตู้เย็นครับ ซึ่งกินไฟไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม หลอดไฟ 36 วัตต์กับ 18 วัตต์ กินไฟแค่ นิดเดียวนะครับ ถ้าบ้านท่านแอร์3ตัวนะครับ ก็คำนวณไปนะครับ ค่าไฟเดือนหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ